สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ เมือง เมืองหม้องอยู่หมู่ข้อย <coughs> ถ้ามีแอร์นะครับ ถ้าเรามีปลั๊กไฟเสียบมันก็จะ
โอ้ยถ่ายคลิปเสือ
หนูจะถ่ายคลิปเฮ้ย
แล้วก็หูตัวว่าหนูเบิ่งหนัง
หนูจะถ่ายคลิป ไอ้นั่นล่ะไปงานบ่ฮอดหนูสิถ่ายคลิปยามมื้อเช้า หนูจะถ่ายคลิป นี่คือการถ่ายคลิป
เบิ่งหนังก่อน
เออ
ตอนมันตอนสุดท้ายแล้ว
เออ
เดี๋ยวเจอกันเลย
หนูจะถ่ายคลิป ได้ยินแต่มื้อวานนี่ล่ะ สองมื้อสี่มื้อ โอ้ ตั้งแต่เดือนที่แล้วพู้น แต่ว่าอากาศมันก็ร้อนเกินไปนะครับ อากาศมันร้อนแบบ มันบ่แม่นร้อนธรรมดา ร้อน ร้อน นี่ครับทีมงานเราก็อยู่กันแบบนี้เลยครับ ใครยืนมีปลั๊กไฟมีหยัง ครับ เออ ทุกคนก็นอนพักผ่อนกันนะครับ เดี๋ยว หาร่มก่อน แค่นั้น ทำไมไม่เห็นอ่ะ โอ้ยอยู่บ้าน เดี๋ยว ตากแดดห้อง ไปเลยครับ ถ่ายคลิปเลยครับ ยามแดดร้อนๆครับ ปื๊ด อ๋อ ยอด บรรยากาศตอนเที่ยงครับ จ๊ะเอ๋ โอ้ เก้าอี้มาแล้ว เก้าอี้มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ <sighs> ที่สุดครับที่สุด วันนี้บรรยากาศ เวทีก็แล้วแหละครับ จอก็เริ่มวางแล้ว หือ คือได้กลเนาะบัด อืม จั่งใดน้อ ค่ะ จั่งใดน้อคือได้กล ฮึด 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 พอหน้า มันลงบ่ได้ ร้อน อืม <laughs> ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ฮ้อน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  แต่ว่าก็ฮ้อนอีหลี แล้วแล้ว นี่ได้แล้วแล้ว โอ้ ไต่ห่านคือเย็นเนาะ นะครับ อันนี้คือ เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังของการเป็นอยู่ของทีมงานเรา อ่า ต้องขุดออกเด้อนี่ พื้นที่ต้องขุดออก ข้างหลังเป็นป่ามันครับ กางเต็นท์กำลังกาง นะครับ แดดร้อนๆ ประมาณช่วงเที่ยงนะครับ มื้อนี้เที่ยง อ้าย ร้อน อ้าย ร้อน มันร้อนธรรมดาเดะ ร้อนร้อน อืม ถ่ายไปล่ะพี่น้อง ได้ห้าได้สิบ ถ่ายได้ห้าก็ได้ห้า ถ่ายได้สิบก็ได้สิบ อยู่ที่เรานี่แหละ นะครับ อืม ตั้งฟอหน้าแล้ว อืม ที่สุด นะครับ ฟอหน้าครับ ฟอหน้า กำลัง กำลังกลกันอยู่ อุปสรรคของแต่ละงานมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันบ่เท่ากัน ตรงนั้นมันสูง ใส่ตีนเป็ดมันก็สูงก็ต้องกลลงนะฮะ เขาเอิ้นหยังเกาะ กวาดดินให้มันต่ำลง แล้วพื้นที่เวทีจะไม่เอียง มันจะเท่ากัน นะครับ อืม พื้นที่มันสิเท่ากันแล้วก็แดนเซอร์ก็สิบ่ได้งวยหน้างวยหลังนะ เพราะว่าแดนเซอร์ใส่ส้นสูงเต้น นะครับ แล้วก็ฟ้อนเทิงหมอลำพร้อม ก็จะอาจเกิดอันตรายได้ถ้าตั้งเวทีบ่สูง โอ้ ร้อน <laughs> โอ้ย พี่น้อง สู้กัน สู้ต่อไป ครับบรรยากาศช่วงเที่ยงก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยง ตั้งเวทีนะครับ โอ้ ร้อนมาก ร้อนที่สุด ร้อนจริงๆ ร้อนจังๆ ก็หนีมาแล้ว ผมแนมบ่เห็นหยังเลยแนมบ่เห็นทางคาหยีตาอยู่ อากาศมันร้อนแล้วโอ้โทรศัพท์ร้อนเลยวะ ที่สุดครับวันนี้ นะครับทางบุญทางเข้าตลาดพี่น้องทางเข้าตลาด อันนั้นร้านเนื้อย่างกับก๋วยเตี๋ยวชาบูโอ้แม่น อะไรอะชามไม้อ๋อก๋วยเตี๋ยวชามไม้ เปิดเพลงม่วนๆพู้น ทีมงานเราก็อยู่กันจั่งซี้ อยู่กันในร่มนะครับในร่ม ร้อน ครับผมได้หยังกินน้อครับผม คั่วบ่ เอา เอาเลยครับเอาเลยครับครับ โอ้ข้อยสิเป็นวิน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ สวัสดีครับ